มันบ่ค่อยดี ไปละ
นี่สมัครกำลังหนังสืออยู่ใครคนคนแรกจึงทำดีกว่า สุขกายสบายใจนะสำหรับผู้ ฟังธรรมะ ก่อนรุ่งสางก่อนสว่าง วันนี้ วันจันทร์ที่ 14 เดือนมิถุนายน 2564 นะ เป็นวันขึ้น5ค่ำวันขึ้น5ค่ำ เดือน8พอดีเลย แล้วพอมาพบปะก่อนที่จะไป บิณฑบาต มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ก็มานั่งทบทวนในชีวิตของตัวเอง จะมีความสุขในธรรมความสุขในจิตของตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะไม่ใช่เรื่องง่าย ก็เป็นภาษาพูด คำว่าเจริญพรเจริญในธรรมเจริญ มีความสุขในธรรมอะไรลักษณะเป็นภาษาพูด เป็นภาษาคนอื่นพูด เป็นภาษาทักทาย ด้วยความนับถือด้วยความเคารพอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นคำทักทายเป็นคำพูด แต่ความสุขที่จะมีในจิตในใจของเรานั้น ให้มันเกิดสติเกิดปัญญานั้นอันนั้นต่างหากนะเราต้องทำเอง เราต้องขวนขวายเราต้องทำเอง เราต้องลงไม้ลงมือทำเองเนาะ ให้ทำความเข้าใจนี่ ถ้าวันใดวันหนึ่งเรามัวแต่ไปคิดว่าไม่แต่ให้คนอื่นจะให้พรแก่เรา คนอื่นพูดดีๆกับเรา เราหัดพูดดีบ้างไหมล่ะ ถ้าสมมติแบ่งกันได้มันก็ง่ายใช่ไหม ถ้าแบ่งกันได้ถ้าหลวงพ่อทำได้แบ่งกันได้ มันก็ง่าย มันไม่ใช่วัตถุสิ่งของ ถ้าเป็นวัตถุสิ่งของมันพอแบ่งปันกันได้อย่างนี้เป็นต้น ก็ มัน เข้าหน้าหนาว ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเข้าหน้าฝนก็เข้าเป็นอีกอย่างหนึ่ง เข้าหน้าร้อนก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่จิตใจของเรายังคงที่เส้นคงวาไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้น แต่ที่ไม่ได้ตั้งใจพูดผิดนะหลวงพ่อพูดเปรียบเทียบให้ฟัง ฤดูกาลหมุนเวียนเปลี่ยนไปจะหนาวก็ดีจะร้อนก็ดี จะฤดูฝนก็ดีเลยก็ดี ฤดูกาลมัน ผันไปเปลี่ยนไปผันไปเปลี่ยนไป เราคงเส้นคงวาไหม ความคิดของเราสติปัญญาของเรา เรายังทำงานอยู่เหมือนเดิมไหม จิตใจเรามั่นคงไหม แต่ สิ่งที่แน่นอนที่สุดโดยสัจธรรมก็ที่มันไม่มั่นคงก็คือความเจ็บไข้ได้ป่วยยิ่งยุคนี้โรคระบาด ปี2ปีผ่านไป โรคโควิดอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ถ้าเจ็บป่วยธรรมดามีไม่มีมันก็มีธรรมดา มันโรคระบาดมันก็ผิดปกติบ้างอะไรลักษณะเนาะ หลวงพ่อเลยบอกว่า วิธีคิดของเรา คิดให้มันเข้าที่ คิดให้มันเข้าที่ คิดให้มันเข้าที่แล้วก็ ลงไปในกรอบของความพอดี ถ้ามันเกินก็ไม่ดีถ้ามันขาดก็ไม่ดี มันอยู่ที่พอดีนั่นแหละ พอดี พอดีเขาด้วยพอดีเราด้วยในลักษณะนี้ กลางวันกลางคืนก็เช่นกันถูกกับผิดก็เช่นกัน โจร ผู้ร้ายบัณฑิตนักปราชญ์ก็เช่นกัน มันเป็นอย่างนี้ คำว่าเช่นกันในที่นี้คือหมายถึงว่า โจรเนี่ย เขาทำแล้วเขาเดือดร้อนไหม ฉกชิงวิ่งราวทำแล้วเดือดร้อนไหมเดือดร้อนผิดศีลธรรม ผิดคำสอนของบัณฑิตนักปราชญ์ บัณฑิตนักปราชญ์อยู่ตรงข้ามทีนี้อยู่ตรงข้ามกัน มีแต่คิดดี อย่างที่ผ่านมาหลวงพ่อเราเปรียบเทียบให้ฟังถ้าสมมติเรากินแกงไก่ต้มไก่เรากินไก่ย่างอะไรนะ บางทีคนอยู่คอกไก่ที่แท้จริงก็บางทีก็เบื่อแล้วเบื่อ แต่มันไม่ใช่เบื่อแบบธรรมะนะเข้าใจไหมเบื่อ แต่ถ้าเบื่อแบบธรรมะทีนี้ เบื่อหน่ายแบบธรรมะ เกิดสลดสังเวช เห็นไก่เป็นตัววิ่งอยู่ เราก็กินเพื่อนมัน บางที ถ้าจิตเราไม่ละเอียดอ่อนพอ เราก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเนาะ เห็นมันวิ่งอยู่ก็อยากจะจับมากินอีกอยากมาถอนขนอีกอยากมาเชือดอีกอย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือจิตใจมันโหดเหี้ยมอำมหิตใช่ไหมล่ะแต่ถ้าจิตของพระ อริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ผู้มีสัมมาปฏิบัติท่านย่อมคิดว่าโอ้ชีวิตเขาเนาะอย่างเงี้ย ชีวิตเขาจริงๆชีวิตเราอยู่ตรงไหนชีวิตเขาชีวิตเราเขารักชีวิตเขาของเขาไหมก็แน่นอนเขาก็รักชีวิตของเขา เราก็รักชีวิตของเรา เราก็รักชีวิตของเรา ไม่ได้แปลกหรอก ไม่ได้แปลก แต่มันแปลกตรงที่ระหว่าง แยกตรงที่ว่าความคิด แยกความคิดเท่านั้นเอง ถ้าพูดถึงตามหลัก ถ้าเราแยกความคิดเป็นนะ มันก็พอได้ มันถึงบางทีทำไมมันอย่างที่ ร้อนก็ดีหนาวก็ดี หน้าฝนก็ดีอย่างที่หลวงพ่อว่า เราทำจิตให้ปกติได้ไหมล่ะกลางวันก็ปกติกลางคืนก็ปกติ เดือนนี้ก็ปกติ เราทำจิต ให้เป็นปกติ ด้วยสติด้วยปัญญาทีนี้ เรามีปัญญาแก้ไขปัญหา เรามีปัญญาแก้ไขปัญหา ถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยยุ่งเลย แล้วอีกอย่างก็ไม่ต้องว่าต้องรับฟังคนอื่นด้วย ความคิดเห็นของคนอื่นอาจจะดีกว่าเราใช่ไหมล่ะ เขาเตือนเรามีคนเตือนเรามีคนหวังดีกับเรามีคนเกลียดเรา อย่าไปหวังว่าให้เขาชอบเราทั้งหมด ไม่ใช่ แม้อยู่บ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกัน ก็เกลียดคนนั้นรักคนนี้แล้วทำไมจิต มันฝังอย่างนั้น มันฝังเข้าไปแล้วมันฝังลึกด้วย ก็เห็นความชั่วของคนอื่นเห็นอยู่ตลอด แต่ความชั่วของตัวเองดันไม่เห็น เห็นแต่ความผิดของคนอื่น ความถูกต้องเขามีเขาส่วนดีเขามีไหมอย่างนี้ดีกว่าส่วนดีเขาก็มีแต่เราทำไมมันจิตเรามันโง่มันฝังอยู่ตรงนั้น มันฝังไว้ คนนั้น ชั่วกว่าเรา คนนี้ทำผิดมากกว่าเรา เราทำถูกมากกว่าอย่างนี้เป็นต้น มันใช่ไหมล่ะบางที เราด้วยความหวังดีเนี่ยเราก็เตือนกันได้เราก็บอกกันได้ เราบอกกันได้เตือนกันได้ ถ้าไม่ใส่ใจไม่ตักไม่เตือนกัน เดี๋ยวเขาจะว่าอย่างเรื่องทำเรื่องวินัยอย่างนี้ ถ้ารู้ว่าเขาผิดเขาทำผิดก็เตือนเขา เตือนเขา บอกเขา ก็เหมือนกับว่าง่ายๆเลยถ้าทำผิดจะไปส่งเสริมเขาก็ช่วยเตือนเขาไม่บอกผิดด้วยซ้ำไป ก็เหมือนกับกฎหมายบ้านเมืองเห็นไหม ถ้าโจรผู้ร้ายไป อาศัยอยู่ให้ที่ พึ่งพาอาศัยให้ที่อาศัยผิดไหมผิดอะอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เรื่องธรรมเรื่องวินัยก็เช่นกัน ธรรมวินัยที่มันเกิดขึ้นนี่ตีกรอบครอบไปหมดแล้ว ครอบไปหมดแล้วเตือนกันเขาฟังไหมถ้าเขาไม่ฟังก็เตือนอีกเตือน2 ครั้ง3 ครั้งอะไรลักษณะ ตาเตือน2 หน 3 หนอย่างนี้เป็นต้น เราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะเราถือว่าจิตไม่ตายไหมแต่ถ้า เตือนเพราะความเกลียดชังเพราะเกลียดเพราะชังเพราะ มันกดดันอะไรมันก็ไม่ใช่ ต้องฝึกจิตให้เป็นปกติฝึกใจให้เป็นปกติ หาความเป็นปกติของจิตใจ ให้มันเกิดขึ้นมีขึ้น ตามปกติจิตของมนุษย์หรือจิตใครก็จะมาเข้าข้างตัวเองนั่นแหละ เห็นแต่ความชั่วของคนอื่นเห็นความไม่ดีของคนอื่นเห็นความผิดของคนอื่น ความผิดของตัวเองเห็นน้อย ตีความเข้าข้างตัวเอง ตีความเข้าข้างตัวเอง เห็นแก่ตัว ไม่เห็นตัวแก่อย่างนี้เป็นต้น เห็นแก่ตัวไม่เห็นตัวแก่ เห็นตัวแก่ถ้าบ้างก็ดีอย่างนี้ แล้วความถูกต้องทีนี้ ความถูกต้องก็เช่นกัน เราต้องมองให้รู้ ดูให้มันเห็น เห็นแค่ตาเนื้อเฉยก็ยังไม่ดีนะ เราต้องตาใจตาปัญญาด้วยมองเห็นนะ ตาเนื้อมันเสื่อมไปแล้วล่ะ อย่าให้ตาใจมันเสื่อม แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีไง ปัญญา ตาปัญญาอย่าให้มันเสื่อม แต่ถ้าตาใจ กับตาปัญญามันความหมายก็อันเดียวกันอันเดียวกันนั่นแหละจิตวิญญาณของเราก็มีจิต ที่ใฝ่ดีแล้ว จิตที่ใฝ่ดีๆตั้งไว้ดีๆแล้ว มันความผิดพลาดมันก็มีน้อย แต่ถ้าตั้งไว้ไม่ดีลองดูสิเหมือนกับฐานมันไม่มั่นคงฐานโน่นฐานนี่ก็เช่นกัน ฐานของบ้านเรือนตึกรามบ้านช่องก็เหมือนกัน ถ้าพูดถึงตามหลักถ้า พูดถึงให้มันพอดีพอดีเลยหมายถึงว่ามันก็ต้องมีฐานไม่ใช่ไปตั้งโดเดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย ไปตั้งโดเดเฉยๆไม่ได้หรอก เดี๋ยวก็ล้มลงมาล้มคืนลงมาเท่านั้น นะเนาะเราต้องทำความเข้าใจ แล้วทีนี้ ฐานของจิต เป็นสิ่งที่สำคัญถ้าจิตดีแล้วอย่างอื่นก็จะตามมาไง ถ้าจิตไม่ดี เนาะเพราะว่าคนหน้าตาดีแต่จิตพิการมันเยอะไง จิตมันเน่าจิตพิการ ใจพิการใจไม่ได้ผ่านการฝึกการหัดอย่างเงี้ย บางทีฝึกหัดก็ฝึกหัด ในทางที่นอกระบบคำว่านอกระบบคือหมายถึงว่าก็ไปเชื่องมงายเชื่องมงาย บางคนก็ไปสอนให้คนอื่นงมงายอย่างเงี้ยเป็นต้นงมงายเชื่อ เชื่อไม่ถูกลักษณะ เชื่อไม่ถูกธรรม เชื่อไม่ถูกแก่นของธรรมเชื่อไม่ถูกกับคำสอน คำสอนบิดเบือนไปเราก็ดันเชื่อซะ ศรัทธาเชื่อ ในหน้าจอทีวีเขาถึงเขียนไว้ตลอด เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ชมต้องพิจารณา ต้องใคร่ครวญต้องทบทวนต้องพิจารณาอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามานั่งทบทวนโอ้มันก็เป็นอย่างนี้นะก็ต้องเตือนกันแม้แต่ตัวหนังสือมาเลยเห็นไหมอย่าง ตามห้องน้ำตามห้องหับทั่วๆไป โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด ตัวหนังสือไปรักษาความสะอาดตัวหนังสือเตือนใคร ถ้าใช้วาจาเตือนก็เอาอีกแล้วทีนี้หลวงพ่อเห็นที่มีปัญหาสวมแมสสวมหน้ากากอนามัย ไม่ได้สวมเขาเตือนเอาผิดซะแล้ว ผิดซะแล้ว เป็นเหตุทะเลาะวิวาทซะแล้ว ขับรถตัดหน้ากัน แซงซ้ายแซงขวาทำใจไม่ได้ เป็นเรื่องอะไรลักษณะอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้า คนมีธรรมะเนี่ย คนมีธรรมะคนมีปัญญาเนาะ มีธรรมะมีปัญญาก็ย่อมจะเยือกเย็นยิ่งกว่านั้นไง จะเป็นคนเยือกเย็น มีเหตุมีผลมากกว่า หนีดีกว่าในลักษณะเจอแล้วก็หนีดีกว่า เราจะไปอยู่ตรงนั้นเลย ไม่รู้จะเจออะไรบ้างถ้าเราอยู่ เราหนีดีกว่า อย่างนี้เป็นต้น ถ้างั้นก็แวะไปที่อื่น แวะไปที่อื่นก่อนถ้าเราไม่รีบนะเนาะ <laughs> เราก็แวะไปที่อื่นถ้ามันแวะได้นะ ถ้ามันแวะได้หลวงพ่อคงทำอย่างนี้เหมือนกัน หลวงพ่อเคยเจอนะอย่าง เจอบ่อยมากที่ขับ มอเตอร์ไซค์นี่ไม่เอาขา ตั้งขึ้น เจอบ่อยมากย้อนศรก็เยอะ มีปิกอัพด้วยมีอะไรด้วยอย่างนี้เป็นต้น ย้อนศร ความจริงหลวงพ่อมันเสี่ยงเหลือเกินนะมันแหกกฎเนาะ มันแหกกฎ แล้วกฎในใจของเราก็เช่นกัน กฎในใจของเรา ทำไมไม่ตั้งกฎให้แก่ตัวเองบ้าง ออกจากบ้านนี่ต้องระวังแล้วแหละต้องระวังอารมณ์ของตัวเองนะ ถ้าไปเจออะไรสิ่งที่ มันไม่นั่นก็ต้องเข้าใจแล้วแหละใช่ไหมสมมุติว่าไปเจอคนขี้เมานี่เป็นต้น เจอคนขี้เมา เจอคนพิการทางกะ ทางใจอย่างนี้ มันพิการใจมันเน่าหน้าตามันดี แต่บางคนก็มอมแมมทั้งกายนั่นแหละใจมันก็มอมแมมด้วย มันไม่มีพื้นฐานตั้งแต่ต้นนะไง นี่แหละหลวงพ่อถึงบอกมันหมดอนาคตนะคนนะทำให้แกปกติก็ดีๆนะ ก็เที่ยวตอนเช้าก็เที่ยวไป ต้องไปกักไปกงต้องไปอะไรลักษณะอย่างนี้ ต้องไปกักต้องไปกง ต้องกินให้ได้ไม่กินไม่ได้อะไรขาดไม่ได้ มันเสพติดแล้วใช่ไหมติดอย่างหนักเลย ติดมากเลยนะติดมากเลย หลวงพ่อเลยว่าโอ้ต้องมานั่งแก้ไขกันแล้วแหละต้องมานั่งแก้ไขที่ตัวเองอะเนาะ หลวงพ่อแก้ไขที่ตัวเอง วันนี้หลวงพ่อเน้นภาพ เน้นภาพหลวงพ่อเนาะเน้นภาพกล้องข้างหน้า ถ้ามีเวลาหลวงพ่อก็ทำงานอย่างนี้แหละคิดถึงเนาะคิดถึงบุญคุณของคนที่ให้ข้าวให้น้ำรวมก็คือปัจจัยสี่นะให้เครื่องนุ่งห่ม ให้อาหาร ให้อาหารบิณฑบาต ให้ของอยู่ของกิน ให้เสนาสนะ ที่อยู่อาศัย ให้ยารักษาโรค พูดเรื่องยารักษาโรคนะ ยารักษาโรคเนี่ย เราต้องเข้าใจนะ ปกติต้องมีโรงซ่อม ถ้ารถผิดปกติรถนั้นก็ต้องไปหาช่าง ซ่อม กายของเราเช่นกัน กายของเรา เราต้องเข้าโรงซ่อมเหมือนกับโรงพยาบาลตามคลินิกบ้างอะไรบ้าง ต้องไปตามหมอนัดตามช่างนัดอย่างนี้เป็นต้นมันชำรุดไม่พร้อมกัน หูชำรุดบ้างตาชำรุดบ้าง ฟันชำรุดบ้างแขนชำรุดบ้าง แต่สิ่งที่ไม่ควร ไม่อยากจะได้ไม่อยากจะมีอยากเป็นก็หมายถึงว่า อย่างอุบัติเหตุอย่างเงี้ย อย่างอุบัติเหตุอย่างเงี้ย ไม่มีใครต้องการ ตายเกือบทุกวันทุกวิค่อยว่าเฉลี่ยแล้วทุกอึดใจด้วยซ้ำไป เจ็บ บาดเจ็บสาหัสอะไรลักษณะ มีอยู่ทุกนาทีทุกนาทีโดยเฉลี่ย แต่อยู่ปกติก็ตายอยู่แล้วไง มีตายอยู่แล้ว ไม่มีใครโบกมือไม่ได้ไม่มีใครอะไรไม่ได้หรอก เป็นการตายบ้างเถอะช่วงนี้ เวลานี้นาทีนี้เป็นการตาย มันคงไม่มีใครไปห้ามไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติ แต่มันผิดธรรมชาติคือหมายถึงว่าอย่างที่หลวงพ่อบอกว่า ก็ต้องระวังไงที่สุดคนก็ต้องระวัง แต่อย่าไปกังวลถึงขนาดว่านั้นถ้าคนจะตายเนี่ยบางทีอยู่ในบ้านก็ตายนะ หลวงพ่อเห็นอยู่ หลวงพ่อเห็น อุบัติเหตุนี่แหละอุบัติเหตุอยู่ข้างๆบ้านอยู่หน้าบ้าน ไม่รู้มาท่าไหน อัดก๊อปปี้เลย เสียหลักมา ก็มันถึงข่าวตายเนาะถึงข่าวตายอยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆบางทีก็อาจจะมีคู่อริบ้างอย่างยกตัวอย่างที่เขาไปยิงกันตามสำรับกับข้าวเวลาตอนนั้นแล้วเขาจ้อง อันนั้นก็คงจะมีบ้างใช่ไหม อันนั้นพญามัจจุราช จ้องอยู่ แต่ถ้าไม่ถึงข่าวตายมันก็ไม่ตาย ถ้าไม่ถึงข่าวสิ้นใจมันจะไม่สิ้นใจ แต่ถ้าขณะที่อยู่เราสร้างคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี ไม่สร้างศัตรู ไม่สร้างคู่อริอย่างนี้เป็นต้น บางทีฆ่ากันแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ยิงกันตายแล้วอ๋อ ผิดคนก็มีเหมือนกับลูกหลานบ่อยเลย ลูกหลาน เอาสถาบันมาเป็นนั่นนะ อาฆาตแค้นส่วนตัว บางทีก็อาฆาตแค้นแทนน้องแทนรุ่นน้องบางแทนรุ่นพี่บางอะไร โอ้หลวงพ่อว่า อย่างเมื่อวานก็เนี่ย เคยเป็นแฟนมากันมาเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน ของอคืนดีตั้งแต่เด็กเขาก็มี แฟนใหม่มีผัวใหม่นะ ก็มาดักเขา 2-3 ชั่วโมงแทงกันตายเลยอย่างนี้เป็นต้น ไม่ได้ว่าผัวเก่านะ มันอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนาะหลวงพ่อว่า ข่าวดีๆออกบ้างเถอะหลวงพ่อว่า ข่าวดีๆเนาะ ในสิ่งที่ดีๆก็ออกบ้างเถอะ ไม่ใช่ไปเอาแต่ข่าว จริงๆมัน บางทีบริโภคยังไงก็ได้อย่างนั้นนะ เหมือนกับคนที่อยู่คนใกล้ตัวเงี้ย เขาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน เขาถึงให้ระวังไงระวังบางสิ่งบางอย่าง หลายๆสิ่งหลายอย่าง ต้องระวังเด็กเหมือนกับจิตใจเหมือนกับผ้าขาว เราจะป้อนอะไรเข้าไปเท่านั้นเอง ถ้าป้อนในสิ่งที่ไม่ดีก็เขาก็เสพเขาก็ได้ในสิ่งที่ไม่ดีเข้าไป ก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะ ทะเลาะกันก็ไม่ให้ลูกหลานเห็นอะไรลักษณะ ทะเลาะกัน แต่จริงๆก็ไม่รู้จะไปทะเลาะกันไปทำไม ถ้าพูดถึงตามหลัก พูดกันดีๆไม่ได้เหรอแต่มันก็มี นั่นนะมัน ก็มีเมา มันเมา พูดกันไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ เมาจนเขาไม่อยากจะอยู่ด้วยอย่างนี้เป็นต้นไง จนเขาเลิกลาเอื้อมละอา เอื้อมละอามากๆเลย เมา เสร็จแล้วทีนี้ เวลาเมานั่นแหละ เขาไปขอคืนดี มันได้สติสตังค์ไหมล่ะ เบื่อก็เบื่ออยู่แล้วคนเบื่อ ไม่อยากจะอยู่ด้วย ไม่อยากจะสัมพันธ์ด้วย ไม่อยากจะคุยด้วย เบื่อหน่ายเหลือเกินในลักษณะ น้องพ่อว่า อันนี้แหละ น่าเบื่อ น่าเบื่อมาก หาความพอดี หาความพอดีว่าอย่าให้มันเกินอย่าให้มันขาด มันขาดก็ไม่ดีมันมากเกินก็ไม่ดี บางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคุณงามความดีก็มันมากเกินแต่ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าเป็นคุณงามความดีเป็นผู้มีเหตุผล สติปัญญาก็มันมากเถอะไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าความชั่วนะ อย่าให้มันมากเลย ให้มีน้อยๆไม่ต้องมีเลยก็ดีอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดความสุขขึ้นมา เกิดความสุขในจิตใจของเรานะเนาะ จิตใจของเรา ความสุข ไม่มีใครแย่งเอาไปได้ทีนี้ ความสุขหรือความดีไม่มีใครแย่งเอาไปได้ ซื้อขายก็ไม่ได้ ชวนกันทำดีเถอะเนาะ หลวงพ่อมันเจริญทางด้านวัตถุมันเจริญมาก ถนนหนทางมันอะไรมันเจริญมาก เจริญมากก็ภัยก็ตามมา เจริญมันดีไหมเจริญดีอยู่ แต่มันเป็นพิษเป็นภัยกับเรา ถ้าไม่ระวัง เมื่อก่อนเนี่ยไปกรุงเทพ10 ชั่วโมง10 กว่าชั่วโมง ทุกวันนี้เหลือครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น จากมหาสารคาม 5-6 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนี่ ประมาณนี้เมื่อก่อน12 ชั่วโมงมั้ง10 กว่าชั่วโมง ต่างกันไหมล่ะมันต่างกันแต่เวลามันเกิด ภัยพิบัติหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา หนักไหมก็หนักเลยหนักเลย ถ้าถึงข่าวมันจะเป็นลองดูดิ ไม่รู้ไม้ท่าไหน ข้ามเกาะมาเลยข้ามมาจากเลนนู้น6 เลน 7 เลน 8 เลนนู้นข้ามมาจากฝั่งนู้น เละหมดเลยอย่างนี้เป็นต้น เราระวังที่สุดเราก็ไปปกติของเราเนี่ยนะแต่มันถึงคราวใช่ไหมล่ะ พูดถึงว่ามันถึงคราวที่มันเกิด ยังไงห้ามมาหยุดฉุดไม่อยู่ คราวมันจะเกิด คราวมันจะมี คราวมันจะเป็น มันก็เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ของมัน เราเคยเห็นอยู่นะ เราเคยรู้ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย ก็ไม่รู้มันเป็นไปซะแล้ว <laughs> มันเป็นไปซะแล้วไม่อยากให้เป็นนะ อยากเป็น ไม่อยากให้มี แต่ เขาเรียกว่าบางทีบางเรื่องก็ต้องบอกเหตุการณ์ สถานการณ์ ชนทีถนนลื่นก็ฝนตกถนนลื่น บางวันก็โอ้โห4 คัน 5 คัน ไม่ใช่บางวันดิจุดเดียว จุดเดียว ชนกัน4 คัน 5 คัน ปลาก็เกือบ10 คันก็มี เหตุการณ์เดียวกันนั่นแหละ แต่ถ้าทั่วประเทศ ไม่รู้กี่ไม่รู้เท่าไหร่ หลวงพ่อโอ้ ระวังนะทุกท่านทุกคนนะ ทุกท่านทุกคน เตือนตัวเองอยู่เสมอ คนอื่นบอกเรา ก็ยังก็ดีคนอื่น ด้วยความหวังดี ด้วยจิตเมตตา เราก็ฟังไว้ แต่เวลาเราปฏิบัติเราต้องระวัง เราต้องระวังที่ตัวเองนั่นแหละ ต้องระวังให้ดี มีกรอบคุณงามความดี มันก็จะเป็นผลแห่งคุณงามความดี ทำดีไม่ได้ชั่วนะ ทำชั่วไม่ได้ดี ทำดีได้ดีแน่ ทำชั่ว ได้ชั่วแน่นอน วันนี้ เราทำอะไรของเราบ้างวันนี้ เราวางคิวตัวเองหรือยังเราวางแผนหรือยัง ต้องวางแผนนะในชีวิต ลืมตาขึ้นมาคนที่ตื่นขึ้นมาแล้วก็วางแผนชีวิต ยิ่งคนที่ขายของในตลาดสดอะไรก็ดี ก็ต้องวางแผนนั่นแหละ วางแผน แต่คนที่มีในร้านนะก็ ยังไม่ต้องเปิดใช่ไหมแต่คนอีกคนหนึ่งโอ้ยไปเตรียมกันตีหนึ่งตีสองอะไรลักษณะ ไปเตรียมการ เพื่ออะไร เพื่อปากเพื่อท้อง เพื่อทุกวันนี้ก็ เพื่อ ใช้หนี้ เพื่อปากเพื่อท้องยังไม่พอนะ เพื่อคนอื่น ก็ยังไม่พออีก หาเงินใช้หนี้ ยุ่งไปหมดเลย ยุ่งเหยิงไปหมดปัจจุบันนี้เนาะ หลวงพ่อถึงบอกฝากว่า ให้มีแง่คิดที่ดีนะ ให้มันสร้างสรรค์ เกิดขึ้นมาต้องสร้างสรรค์นั่นแหละ ต้องเห็นประโยชน์เอื้อประโยชน์แล้วนะ เอื้อประโยชน์ เราจะไปเห็นอย่างอื่น เราเห็นคุณงามความดีเราตีกรอบให้แก่ตัวเองนะ เรารักตัวเองขนาดไหนคนอื่นก็เช่นกัน เรารักชีวิตเราขนาดไหนคนอื่นก็เช่นกัน เขารักลูกหลานเขาขนาดไหนเราก็เช่นกัน อย่าไปแบ่ง ชั้นวรรณะอะไรมากมายนักหนาเขารักลูกเขา เราก็รักลูกเรา เช่นเช่นเดียวกัน ถ้าสมมติว่าจิตมันไม่ปกติไม่ได้ฝึก เกลียดพ่อก็ชังไปถึงแม่ เกลียดทั้งพ่อทั้งแม่ก็ชังไปถึงลูกถึงหลานเลย อย่างนี้ บางทีหลวงพ่อมันไม่เป็นธรรมนะมันเป็นธรรมบางทีลูกเต้าก็ไม่รู้เรื่องอะไร โกรธมาทางโน้น แต่สมัยพ่อแม่ก็มาลงที่ลูก โกรธลูกก็ลามไปถึงพ่อถึงแม่อย่างนี้เป็นต้น มันไม่สนุกเลยนะหลวงพ่อว่า ไม่สนุกเลย ถ้าสมมติเราคุยกันมีรสชาติพูดกันมีคนคนหนึ่งเข้ามา เดินเข้ามาสมมติว่าเราคุยธุระอยู่ เราคุยธุระปะปังอะไรเรียกว่าธุระ ให้คนขี้เมาเข้ามาคนที่ไม่รู้เรื่องเข้ามา แม้แต่คนรู้เรื่องก็ช่างเถอะแต่ไม่ถึงว่ามานั่น บางทีบางสิ่งบางอย่างเขาต้อง คุยเฉพาะเรื่องเฉพาะตัวเฉพาะอะไรลักษณะ คุยที่ชุมชนบางทีก็ยาวไปอีกนะ พูดอย่างเป็นอย่างตีความไม่ถูกอะไรสัก สั่งความไปสั่งความอย่างนี้ก็เป็นไปอย่างอื่นอะไรลักษณะ มันยากเหมือนกันนะมันยากเหมือนกัน เราต้องมา ทำความเข้าใจให้มันรู้ให้มันเห็น ให้มันมีให้มันเป็น มันรู้มันเห็นให้มันรู้ให้มันเป็นใน ทางที่มันดีแล้วนะ ในกรอบที่มันในกรอบของคุณงามความดี เราจะไปตีกรอบเป็นอย่างอื่นเลย เราตีกรอบเรื่องอย่างนี้เนี่ย ตีกรอบเรื่องอย่างนี้ตีกรอบให้กับใจของตัวเองบังคับตัวเองทวนกระแสก็เรียกทวนกระแส อย่าไหลไปตามน้ำ เราต้องไหลทวนน้ำวิธี ทำดีก็เช่นกัน ถ้าไหลไปทางต่ำเนี่ยไหลไปหาชั่ว เราต้องทวนกระแสขึ้นมา มันต้องทวนน้ำ ถ้าไม่ทวนน้ำบ้างเราไหลแต่ไปตามน้ำเราก็ไม่รู้กำลังของตัวเอง เราเห็นกำลังของตัวเองเนี่ยตอนที่มันทวนน้ำ น้ำไหลหนักไหล มันไหลมากไหมน้ำเชี่ยวมากไหมกำลังเราสู้ไหวไหมเนี่ย แต่ถ้าสมมติว่ามันสู้ไม่ไหวเราก็ต้องล่องไปตามน้ำบ้าง ไอ้ลักษณะนี้ เราต้องรู้จังหวะจากคนเราต้องรู้จัก เขาเรียกว่ารู้จัก บทบาทของชีวิตของเรา รู้จักบทบาทชีวิต ละครเรื่องนี้ต้องละครของชีวิตของเราเนี่ยต้องขับเคลื่อนต่อไป ต้องก้าวต่อไป แต่ละครบางสิ่งบางอย่างละครเป็นเรื่องเป็นอะไรมันก็จบเป็นตอน จบเป็นช่วงเป็นตอน ยกเว้นเอามาใช้ใหม่ก็เท่านั้นแหละ แต่ชีวิตของเรายาวอีกยาวเลย ต้องก้าวต่อไปต้องเดินต่อไปแล้วก็สู้ต่อไป สู้จนสิ้นใจนั่นแหละ สู้จนสิ้นใจเนาะ เอาวันนี้ก็คง พอสมควรนั่นแหละเนาะคุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะคุณงามความดีคุ้มครอง คราวหน้าพบกันใหม่นะสาธุสาธุ